สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการรับ Olivya เข้าสู่ปาร์ตี้แบบง่ายๆ Olivya คือตัวละครที่คุณนั้นสามารถที่จะรับเธอเข้าสู่ปาร์ตี้ได้ใน chapter ที่สี่นะครับ หลังจากที่เข้าสู่ chapter ที่สี่ ตัวเกมก็จะบังคับให้คุณนั้นเข้าสู่การโจมตีปราสาทเบกันติส และเมื่อหลังจากคุณนั้นสามารถที่จะพิชิตปราสาทได้ คุณก็จะได้รับ Olivya เข้าสู่ปาร์ตี้โดยอัตโนมัติ และในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการพิชิตปราสาทเบกันติสโดยที่ไม่ต้องต่อสู้เลย ขั้นแรกหลังจากมาถึงปราสาทให้คุณเดินทางไปที่เบกันติส South Curtain Wall จากนั้นให้ปรับแบบแผนการต่อสู้ในปาร์ตี้ของคุณนั้นให้เหลือแค่เดนิมเพียงแค่คนเดียว และทำการปลดอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆของเดนิมให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่สักชิ้นเดียว เมื่อเตรียมพร้อมแล้วให้เข้าสู่การต่อสู้ หลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นจำนวนนานนับถึงครึ่งชั่วโมงให้คุณได้รับชม แต่โชคดีที่เกมนี้นั้นสามารถที่จะข้าม cutscene ได้ และเมื่อจบ cutscene Olivya ก็จะเข้าสู่ปาร์ตี้ของคุณโดยทันที ซึ่งตัวละคร Olivya เป็นตัวละครที่ตัวเกมนั้นจะยัดเยียดให้คุณได้มาแบบคุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เล่นเนื้อเรื่องก็ได้มาแล้ว เพราะว่าเธอรักคุณมาก จริงๆคลิปนี้ไม่ต้องทำมาก็ได้แต่ว่าอยากที่จะให้มันครบทั้งสี่พี่น้องก็เลยทำมาแค่นั้นแหละครับ และที่สำคัญเลยก็คือเธอคือคนเดียวที่เดินทางไปหาเดนิมในตอนจบ ดังนั้นแล้วถ้าไม่มีมันก็คงจะไม่ได้ นี่มันดีกรีนางเอกเลยนะเนี่ย